คุณคิดว่าการเดินทางจากนนทบุรีเข้ากรุงเทพทุกวันมันไกลไหม แล้วถ้าบอกว่ามีคนบินจากเชียงใหม่ไปทำงานสิงคโปร์แล้วบินกลับมานอนเชียงใหม่ในวันเดียวกันล่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องแฟนตาซีนะครับ แต่เป็นชีวิตจริงของเชาชุนเฉิน อดีตพนักงาน Google สิบสี่ ปี ที่ตอนนี้เขาตื่นนอนตีห้าในคอนโดเชียงใหม่ บินไปสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ สาม ชั่วโมง แล้วบินกลับมาถึงบ้าน สอง ทุ่ม ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงเดินทางเพื่อทำงานแค่ สาม ชั่วโมง ฟังดูบ้า แต่เขาบอกว่าเนี่ยมันคือชีวิตที่ดีที่สุดที่เขาเคยมี และที่น่าสนใจกว่า ไม่ใช่เขาคนเดียวนะครับที่ทำแบบนี้ บนเครื่องบินเที่ยวเดียวกัน มีชาวสิงคโปร์อีกหลายสิบคนที่ทำแบบนี้ทุกวัน บางคนบินจากเชียงใหม่ บางคนจากกรุงเทพ ไปทำงานสิงคโปร์ตอนเช้า กลับไทยตอนเย็น ตอนนี้มีชาวสิงคโปร์มากกว่า หมื่น คนที่เลือกมาอยู่ไทย ใน Facebook Group Singaporeans in chiangmai มีสมาชิก สี่พัน คน Singaporean and Malaysian in Bangkok มี ห้าพัน คน และทุกวันมีคนเข้ามาถามเรื่องย้ายมาไทยไม่หยุด แล้วใครกันนะที่ทำแบบนี้ ไม่ใช่คนแก่ที่มาเกษียณ แต่เป็นคนวัยทำงานอายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปี ผู้บริหาร นักการตลาด Software Developer ยู เอ็กซ์ Designer Digital Marketer อาจารย์มหาวิทยาลัย คนที่มีทักษะระดับแนวหน้า เงินเดือนดี ทำงานได้จากที่ไหนก็ได้ แต่พวกเขาเลือกที่จะบินข้ามประเทศไปทำงาน แทนที่จะแค่ work from home ที่สิงคโปร์ คำถามคือทำไม ทำไมคนที่มีอาชีพดี เงินเดือนสูง ถึงยอมลำบากขนาดนี้เพื่อมาอยู่ไทย ทำไมพวกเขาถึงบอกว่ามันคุ้มค่า และที่สำคัญ สิ่งที่พวกเขาเจอในไทยมันคืออะไรกันแน่ที่สิงคโปร์ให้ไม่ได้
นี่คือเรื่องราวของปรากฏการณ์ใหม่ ที่ผู้คนเรียกว่า Lifestyle Arbitrage การใช้ประโยชน์จากความแตกต่างของค่าครองชีพระหว่างสองสถานที่ เพื่อออกแบบชีวิตที่พวกเขาเลือก ฉันเปิดเผยว่าค่าครองชีพในเชียงใหม่ต่ำกว่าสิงคโปร์อย่างเห็นได้ชัด โดยเขาเช่าคอนโดใหม่ในราคาประมาณ หมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ขณะที่ตั๋วเครื่องบินไปกลับระหว่างเชียงใหม่กับสิงคโปร์สัปดาห์ละเที่ยว ตกราว หกพันห้าร้อย บาท เมื่อรวมค่าเดินทางในพื้นที่และค่าอาหารแล้ว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท ซึ่งยังถูกกว่าค่าเช่าคอนโดในสิงคโปร์เพียงอย่างเดียว ที่เคยจ่ายถึง หกหมื่น บาทต่อเดือน แล้วรายได้ล่ะ เฉินสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์สัปดาห์ละ สาม ชั่วโมง รายได้ สองพัน ถึง สี่พัน ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อเดือน หรือประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท นอกจากนี้เขายังมีรายได้เสริมจาก YouTube และโค้ชธุรกิจอีกด้วย เปรียบเทียบกันแล้วนะครับจะเห็นความต่างที่ชัดเจน ทำงาน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในสิงคโปร์ได้เงินครอบคลุมค่าใช้จ่ายในเมืองไทย เทียบกับตอนที่เขาทำงานที่ Google ในสิงคโปร์ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่แทบไม่มีเวลาใช้ชีวิต ฉันเรียกวิถีชีวิตนี้ว่าการเล่นเกมกับระบบ ทำงานไม่กี่ชั่วโมงในสิงคโปร์ดำรงชีวิตได้อย่างสะดวกสบายในไทย นับตั้งแต่ย้ายออกจากสิงคโปร์เมื่อพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เขาบอกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีอิสระและสมดุลมากขึ้น
เพื่อเข้าใจว่าทำไมคนสิงคโปร์ถึงเลือกไทยอะเราต้องเข้าใจสิงคโปร์ก่อนนะ สิงคโปร์มี จี ดี พี ต่อหัว แปดหมื่นสองพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ สูงเป็นอันดับ สี่ ของโลก รองจากลักเซมเบิร์กและไอร์แลนด์ สูงเป็นอันดับหนึ่งในเอเชีย เหนือกว่าเกาหลี ญี่ปุ่น สูงกว่าสหรัฐอเมริกา เดนมาร์ก และนอร์เวย์ แต่ความมั่งคั่งเนี่ยมาพร้อมกับต้นทุน สิงคโปร์มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ก็มีความกดดันที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งด้วย การศึกษาในสิงคโปร์ถูกมองเป็นกีฬาแห่งชาติ คนสิงคโปร์จะจ้างครูพิเศษมาสอนลูกของตัวเองตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ เด็กสิงคโปร์เริ่มสอบคัดเลือกตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี ด้วยระบบ พี เอส แอล อี ที่จะกำหนดเส้นทางชีวิตส่วนใหญ่ของพวกเขา เมื่อโตขึ้น การแข่งขันไม่ได้หายไป แต่เพิ่มขึ้น คนหนุ่มสาวสิงคโปร์ส่วนใหญ่มีเป้าหมายชัดเจน ทำงานหาเงินเพื่อซื้อ เอช ดี บี หรือคอนโดของรัฐบาล จากนั้นแต่งงานมีลูกและเริ่มวงจรใหม่ จากข้อมูลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ อัตราความเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยของสิงคโปร์อยู่ที่ เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของครัวเรือนชาวสิงคโปร์ ซึ่งถือเป็นอันดับหนึ่งของโลก สูงกว่าสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น
Residents.
และชาติในยุโรปทุกชาติ สาเหตุเพราะนโยบายรัฐบาลผ่านระบบ เอช ดี บี หรือ Housing Development Board คือระบบที่อยู่อาศัยของรัฐบาลที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรอาศัยอยู่ ราคาเฉลี่ยของ เอช ดี บี ในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน เหรียญสิงคโปร์ หรือ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ล้านบาท สำหรับคอนโดเอกชนราคาสูงกว่านั้นอีก สองถึงสาม เท่า เป็น สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาท การศึกษาของธนาคารกลางสิงคโปร์พบว่าคนสิงคโปร์ใช้เวลาโดยเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีในการผ่อนบ้าน หมายความว่าคุณจะทำงานตลอดชีวิตวัยทำงานเพื่อจ่ายค่าบ้าน Ministry of Manpower ของสิงคโปร์พบว่าคนสิงคโปร์ทำงานนานกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศพัฒนาแล้วหลายแห่ง โดยเฉลี่ยแล้ว ชั่วโมงการทำงานรายสัปดาห์ของสิงคโปร์อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดหก ถึง สี่สิบสามจุดหก ชั่วโมง เกาหลีใต้ สี่สิบจุดห้า ชั่วโมง ญี่ปุ่น สามสิบหกจุดหก ชั่วโมง ซึ่งถือว่ายาวกว่าประเทศในยุโรปและอเมริกา นอกจากนี้ ยังมีวัฒนธรรมการทำงานที่เรียกว่า always on หรืออยู่ในโหมดเปิดใช้งานตลอดเวลา และการแข่งขันที่ดุเดือด สิงคโปร์ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีระดับความเครียดจากการทำงานสูงที่สุดในโลก จากการสำรวจของซิกนาในปี สองพันสิบเก้า โดย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิง และ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายรู้สึกว่าตนเองอยู่ในวัฒนธรรมองค์กรที่ always on หรืออยู่ในโหมดเปิดใช้งานตลอดเวลา ซึ่งทำให้เกิดภาวะ burnout หรืออาการหมดไฟจากการทำงานในอัตราสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี การทำงานนอกเวลาและความคาดหวังสูงจากนายจ้าง ที่มักกำหนด deadline สั้น ๆ และชั่วโมงการทำงานยาวนาน เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ชาวสิงคโปร์รู้สึกไร้สมดุลระหว่างชีวิตการงานและส่วนตัว ชาวสิงคโปร์จำนวนมากเผชิญกับความเครียดที่ฝังรากลึก โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน จากการสำรวจล่าสุดพบว่า กว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของชาวสิงคโปร์รายงานว่าตนเองรู้สึกเครียดในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับโลกถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์และ สิบหกเปอร์เซ็นต์ของผู้ตอบแบบสอบถามระบุว่า ความเครียดดังกล่าวจัดการไม่ได้ ปัญหานี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต แต่ยังก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายทางสังคมสูงถึง สามจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ต่อปี จากโรคที่เกี่ยวข้องกับความเครียดเช่น โรควิตกกังวลและโรคซึมเศร้า
นิตยสาร Travel Plus Leisure World's Best Awards สองพันยี่สิบห้า ให้เชียงใหม่เป็นเมืองที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งในเอเชีย และอันดับสองในโลก ด้วยเหตุผลก็คือ มีวัฒนธรรมลึกซึ้ง วิถีชีวิตเรียบง่าย อาหารพื้นเมืองอร่อย ธรรมชาติสวยงาม และความเป็นมิตรของคนท้องถิ่น เป็นผลจากการโหวตของผู้อ่านกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คนจากทั่วโลก คนสิงคโปร์ที่เหนื่อยกับสังคมสุดจะเครียดของตัวเอง เชียงใหม่คือห้องระบายความกดดันที่ดีที่สุด ใกล้พอที่จะบินกลับไปทำงานได้ แต่ไกลพอที่จะห่างจากแรงกดดันทั้งปวง
Knight Frank Wealth Report สองพันยี่สิบสี่ เผยว่าจำนวนชาวสิงคโปร์ที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยเนี่ยพุ่งขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โดยเฉพาะในเชียงใหม่นะครับภูเก็ต แล้วก็กรุงเทพ ข้อมูลชี้ชัดว่าคนสิงคโปร์กำลังแห่มาใช้ชีวิตแบบ Lifestyle Arbitrage ในเมืองไทยมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน เฉินบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เขาชอบในไทยคือ วิธีการสร้างความสัมพันธ์ ในสิงคโปร์ความสัมพันธ์ทางสังคมมักมีจุดประสงค์ทางธุรกิจ แต่ในไทยความสัมพันธ์มักเริ่มจากความสนุกหรือความเป็นกันเอง เฉินบอกว่ากุญแจสำคัญในการอยู่ในประเทศไทยคือการยอมรับวัฒนธรรมท้องถิ่น ยอมรับตัวเลือกในท้องถิ่น ยอมรับวิถีชีวิตท้องถิ่น แทนที่จะพยายามนำวิถีชีวิตเดิมของคุณมาใช้ในเมืองไทย เขาเล่าว่าเคยเจอชาวต่างชาติหลายคนที่ไม่มีความสุขในไทย เพราะพวกเขาสนใจประเทศไทยแค่เพราะค่าใช้ของชีพถูก แต่ไม่ได้ยอมรับวัฒนธรรมที่นี่ ฉันยกตัวอย่างว่า พวกเขาเอาแต่บ่นว่า ครัวซองที่นี่ไม่อร่อยเท่าที่บ้านของพวกเขา ไม่ใช่เนยจริง เป็นน้ำมันปาล์ม แล้วก็ต้องไปหาร้านกาแฟร้านคาเฟ่เฉพาะเจาะจงที่แพงกว่า ผลลัพธ์ก็คือทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น แล้วก็ไม่มีความสุข ฉันบอกว่าเขาเลือกที่จะกินข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอย กินเหมือนคนท้องถิ่น ไม่ได้บังคับตัวเองให้หาครัวซองที่แพงๆ และนั่นก็ทำให้เขามีความสุขมากกว่า ประหยัดกว่า และเข้าถึงวัฒนธรรมไทยได้จริง ๆ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้ามาดูและติดตามเรื่องราวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ